หากว่าใครนะคะได้หนังสือเล่มนี้ไปค่ะเอาไปประกอบการใช้งานในธุรกิจของท่านอาจจะลดภาษีได้เป็นระดับล้านล้านบาทเลยด้วยซึ่งวันนี้ไม่ได้นำมาขายค่ะแต่ว่าจะนำมาแจกในตลอดช่วงหากว่าท่านใดให้ความสนใจสามารถที่จะตอบคำถามได้หรือถ้าตอบไม่ได้ดิฉันไกด์ให้ค่ะเปิด Google <laughs> และถ้าเกิดว่าชิงตอบได้นะคะอาจารย์ใจดีอาจารย์มอบให้ทันทีค่ะและสำหรับงานของเราในวันนี้นะคะในช่วงเช้าค่ะจะเป็นการฝึกอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจถึงขั้นตอนกฎระเบียบใหม่ๆและระบบที่มีการพัฒนาเครือข่ายในการขอใบรับรองใบอนุญาตของหน่วยงานภายในศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จและให้ความรู้ความเข้าใจกฎระเบียบทางด้านการค้าระหว่างประเทศการค้าชายแดนแก่ผู้ประกอบการต่างๆในช่วงบ่ายจะเป็นการบรรยายเชิงปฏิบัติการค่ะในการใช้อุปกรณ์การสื่อสารโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กวันนี้ค่ะสมาร์ทโฟนหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถที่จะสื่อสารได้เห็นหน้าได้แชทได้วันนี้เราจะมาใช้ให้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นจะมีการสอนและการฝึกลองทำค่ะโดยวิทยากรผู้ชำนาญการมีการอบรมเชิงปฏิบัติการในการกรอกแบบฟอร์มเพื่อการนำเข้าส่งออกเพื่อรองรับ AEC ด้วยค่ะและหากว่าวันนี้นะคะผู้ที่เข้าร่วมสัมมนากับเราค่ะขาดตกหล่นเอกสารอันใดไปหรือว่าต้องการเอกสารเพิ่มเติมหรือว่าไม่ได้รับเอกสารค่ะดิฉันต้องขออนุญาตให้ท่านนะคะได้ติดตามจากเว็บไซต์ของเรา onestopservice.ditp.go.th ค่ะภายใน1เดือนหลังจากการจัดงานเสร็จสิ้นค่ะซึ่งทางผู้จัดต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยและในช่วงนี้นะคะดิฉันคิดว่าทุกท่านคงพร้อมแล้วค่ะกับการที่เราจะเริ่มงานสัมมนาของเราในวันนี้ ท่านใดที่กำลังเข้ามาด้านไหนว่างนะคะลองสอบถามจากทางเก้าอี้ที่ว่างอยู่ทางด้านนี้ยังมีอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะคะ และในช่วงนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณสัญญรักษ์สินสกุลพาณิชย์จังหวัดสงขลาประธานในพิธีกล่าวเปิดงานสัมมนาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศภาคใต้ตอนล่าง สงขลา ท่านอาจารย์สายัน จันทวิภาวงศ์ และผู้เข้าอบรม ทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา เรื่อง SME เรียนรู้ไร้พรมแดน วางกลยุทธ์การค้าบุกตลาดอาเซียนในวันนี้ การจัดสัมมนาในครั้งนี้ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแนะนำการให้บริการของศูนย์บริการ ส่งออกแบบเบ็ดเสร็จ และหน่วยงานร่วมภายในศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จอีก 17 หน่วยงาน ที่มุ่งเน้นการให้บริการที่สะดวกรวดเร็วฉับไว โดยอาศัยเทคโนโลยีที่ทันสมัย